สำหรับโจทย์ข้อ 5 ถ้าให้สมการที่ใช้แทนความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชัน ที่ใช้ประมาณจำนวนห้องที่แขกเข้ามาพักจริงแทนด้วย y เนี่ย แล้วก็จำนวนห้องในการจองล่วงหน้าแทนด้วย x เนี่ยเขาให้สมการมาแล้ว y เท่ากับ a บวก 0.75x ให้ x bar เท่ากับ 40 ให้ y bar เท่ากับ 60 ถ้า x เท่ากับ 60 ค่า y เป็นเท่าไหร่ โจทย์ข้อเนี้ยให้ x bar y bar มาให้ เพราะฉะนั้นตั้งสมการก่อนเลย y 1เท่ากับ a บวก 0.75 x 1ติดไว้สมการเบอร์ 1 y 2เท่ากับ a บวก 0.75 x 2ติดไว้สมการเบอร์ 2 y 3เท่ากับ a บวก 0.75 x 3ติดไว้สมการเบอร์ 3 ทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง yn เท่ากับ a บวก 0.75 xn ติดไว้สมการที่ n ก็เอาสมการ1บวก2บวก3บวกไปเรื่อยๆ จนถึงสมการที่ n แล้วทั้งหมดหารด้วย n นะ ก็จะได้ y 1บวก y 2บวก y 3บวกไปเรื่อยๆ จนถึง yn ทั้งหมดหารด้วย n เท่ากับ a บวกกัน n ตัว ก็กลายเป็น an 0.75 คือตัวร่วมดึงออก ข้างในวงเล็บก็จะเหลือ x 1บวก x 2บวก x 3บวกไปเรื่อยๆ จนถึง xn ทั้งหมดหารด้วย n คราวนี้ก็จะได้ y bar เท่ากับ n มันตัดกันตรงเนี้ย ก็จะได้ a ถูกป่ะ แล้วก็บวก 0.75 x 1บวก x 2บวก x 3บวกไปเรื่อยถึง xn หาร n ก็คือ x bar นั่นเอง เกิดสมการนี้ขึ้นมานะ ดังนั้นก็มาแทน y bar คือ 60 x bar คือ 40 แทนค่าหาค่า a กันออกมา ก็จะรู้แล้ว a คือ 30 หลังจากนั้นก็จะได้สมการแบบนี้ออกมานะ x ก็แทนเป็น 60 เข้าไป คิดเลขกันออกมา ก็เลยได้ 75 ห้องนั่นเองนะ